ขอเอิ้นโตว่าดุดเด้อเพราะอายุเราใกล้กัน ตอนแฟนโตนอกใจ เธอปรับตัวและทำใจแบบใดเฮาเพิ่งโดนแฟนนอกใจทำใจบ่ได้กินยาฆ่าตัวตาย แต่โชคดีล้างท้องทัน ตอนนี้เฮาได้แต่ฮ้องไห้เสียใจ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮาผิดตรงใด มันมีแต่คำว่าทำไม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 อ้าวล่ะ มีเรื่องให้โคตรต้องเว้าอีกแล้วก่อนอื่นต้องเว้าถึงตอนที่เธอคิดสั้นก่อนหญิงผู้ชายบอกอันนี้มันเป็นไผเอาจริงๆ ฉันก็ตอบนางไปใน inbox บอกหลายแล้วล่ะว่าบ่ได้ตอบแล้วว่าจ่มไปแบบว่าเทศหลายกันเลยล่ะ <laughs> เป็นหยังเป็นหยังคือต้องทำลายเจ้าของบ่ฮักเลยบ่ชีวิตเจ้าของน่ะซั่วสิเกิดเป็นคนได้มาบ่รู้ว่าเธอคิดสั้นไปตายไปเธอสิได้เกิดเป็นคนบ่เธอต้องชดใช้บาปชดใช้เวรกรรมที่เธอเฮ็ดกับเจ้าของไปกี่ภพกี่ชาติทั่วเธอสิเกิดมาเป็นคน อันนี้คือการทำบาปบ่คักเลยเด้การทำบาปกับเจ้าของเธอคิดเบิ่งบอกผู้ชายผู้หนึ่งที่มันเฮ็ดกับเธอมันทำกับเธอแล้วเป็นหยังเธอคือต้องมาทำลายเจ้าของเป็นหยังเธอคือต้องมาทำบาปกับเจ้าของล่ะทำไมต้องมาตอกย้ำความเจ็บปวดเจ้าของโดยการคิดสั้นแบบนี้ ฉันบอกเลยวิธีคิดสั้นนะมันเป็นวิธีที่สิ้นคิดที่สุดคนที่เธอคู่ควรที่สิทุ่มเทชีวิตนำก็คือพ่อแม่ผู้บุพการีเจ้าของผู้ให้กำเนิดน่ะยิ่งถ้าเธอมีลูกมีเต้านะถ้าลูกเต้าเธอใหญ่ขึ้นมาแล้วถ้าเขารู้ล่ะว่าเธอเสียชีวิตไปย้อนหยังเสียชีวิตไปย้อนว่าพ่อถิ่มหรือว่าแฟนถิ่มอกหักเจ้าของก็เลยจบชีวิตเจ้าของจังซี่นะแล้วลูกได้ยินลูกฟังลูกสิคิดจังไดคือจังฉันน่ะที่ฉันได้ยินว่าพ่อฉันคิดสั้นเนาะพ่อฉันใหญ่ขึ้นมาฉันก็ยังได้คิดอยู่ว่าเราบ่น่าเฮ็ดกับเจ้าของแบบนี้เลยเราบ่น่าเฮ็ดบาปกับตัวเจ้าของเลยแล้วชีวิตเธอมันบ่เหลือหยังเลยเหรอมันเหลือแค่ผู้ชายผู้เดียวนี่บ่มันบ่มีอย่างอื่นให้เธอดำรงชีวิตต่อไปได้เลยติฉันก็ไล่ยาวใส่ไปบ่คักเลยแล้ว <laughs> นางก็ได้ตอบฉันมาว่ากับมันบ่คือกันความเข้มแข็งของแต่ละคนมันบ่คือกันมันเกิดจากการช็อกในเรื่องเดิมๆหลายๆเทื่อจนเจ้าของเบิดแรงเอาจริงๆยิ่งเธอฮู้เหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆมันก็ยิ่งชื่นชาฉันสิบอกให้ <laughs> ของฉันนะโอ้ยตะกี้น่ะจับได้จะว่าจักรอบบ่แม่นกับก้อนแก้วก้อนคำเด้กับคนเก่าน่ะมันก็ช็อกแค่รอบแรกเท่านั้นแหละหญิงแต่ว่ารอบสองรอบสามรอบสี่มันก็ได้คิดแต่ว่าเอาอีกแล้วติแต่ว่าคำว่าเอาอีกแล้วตินั่นนะเฮาก็ยังทนได้อยู่จนว่าเฮาทนประมาณรอบสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนเฮาทนบ่ได้เฮาก็เอาตัวของเฮาออกมาเองเพราะว่าหยังติเฮาบ่สามารถเปลี่ยนความเจ้าชู้เปลี่ยนนิสัยของเขาได้หรือว่าเธอสิคิดว่าเธอจบชีวิตเจ้าของแล้วเขาสิกลับมาเป็นคนดีเขาสิกลับมาเปลี่ยนเจ้าของจังซี่บ่หญิงอันนี้มันชีวิตจริงมันบ่แม่นนางเอกในละครก็เข้มแข็งแน่ติอกหักก็แค่ให้มันออกมาฉันน่ะถามว่าฉันเคยอกหักฉันก็เคยกินเหล้าเมาไม้ยางเกิดบ่ใส่เฟียน้ำแข็งหัวนอนเมาอยู่ก็เคยเป็นมาแล้วแต่ว่าก็เป็นแบบนั้นอยู่บ่โดนแหมสักพักก็กลับมาฮักเจ้าของก็คือจังฉันบอกกันล่ะเธอบ่ได้ผิดอีหยังทำไมเธอต้องทำลายตัวเองปาดผู้ชายใหญ่ขึ้นมาจังมาพ้อกันฉันสิบอกเด้อฉันกับก้อนแก้วก้อนคำน่ะนิสัยคือกันเปี๊ยบพวกฉันสองคนน่ะอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงเด้อยู่นำกันฮักกันกับแม่นอยู่แต่ว่าพวกฉันสองคนก็สิฮักตัวเจ้าของก้อนแก้วก้อนคำคือกันตอนนางอยู่กับแฟนเก่านะนางบอกว่าฉันบ่มีเด้ที่สิแบบว่าให้เมียเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มีเท่าใดก็ให้เบิดถึงเวลาเลิกกันนะสิมาหอบเสื้อผ้าหนีไปตะโตบ่ได้ฉันก็คือกันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าของต้องเป็น safe zone ของเจ้าของได้ดีที่สุดก้อนแก้วก้อนคำนะเธอหูบ่ตอนเลิกกับแฟนเก่าน่ะมันหอบเงินกลับบ้านไปให้แม่มันเป็นแสนสองแสนพุ่นนะ แต่ว่าตอนอยู่นำแฟนเขาถามแม่นบ่ก็ให้เขาตั้งแต่เงินเดือน แต่ว่าเงินโบนอกโบนัสแล้วก็เก็บไว้แต่ละเดือนนะ นางก็แอบจิกแอบส่งไว้ให้แม่เบิดค่ะ มื้อนี้เป็นหยังคุณแม่จั่งได้มานั่งกินข้าวคนเดียวติ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางเลิกมาแต่ตีห้า เลิกมาก็หิวข้าวสะงาบสะเงยตั๊ว ฉันก็เลยบอกว่าเธอไปหาซื้อหมูปิ้งมากินก่อนเลย พอแต่กินแล้วนางก็เลยอาบน้ำนอนก่อนน่ะล่ะ ส่วนฉันสั่วสิอีหลากอีเลียเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ประมาณเกือบสิบโมง ก็เลยได้มาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแนวกินกินเองผู้เดียวนี่ล่ะ <laughs> นั่นล่ะหญิง ก็คือจั่งโค้ชบอกนั่นล่ะ เธอบอกว่าเธอเจอเรื่องเก่าๆซ้ำๆจนช็อก เธอก็ลองถามใจเธอเองว่าเธอสิทนช็อกต่อไปบ่ ร่างกายและจิตใจเธอ เธอแข็งแกร่งที่สิทนได้ตลอดชีวิตบ่ เรื่องช็อกๆที่เธอเจอมา หรือว่าเธอคิดว่าเธอฮักเขาจนบ่ลืมหูลืมตา เธอยอมช็อกไปจนตลอดชีวิต <laughs> แต่ในความคิดฉันนะหญิง ฉันว่าถ้าเธอเจอเรื่องช็อกๆดูขนาดนั้น เธออาจสิชินกับมันไปเองก็ได้ เธอบ่น่าสิจิตใจบอบบางอ่อนแอจนคิดสั้นนะ เพราะว่าเธอก็รู้อยู่ไงว่าอีหยังต้องเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆ ฉะนั้นถ้าเธอทนได้เธอก็ทนต่อไป ถ้าเธอทนบ่ได้เธอก็เอาตัวเจ้าของออกมา แล้วก็ให้ฮู้จักเห็นคุณค่าในตัวเจ้าของ ฮู้จักย้อง ฮู้จักสรรเสริญ ฮู้จักชมเจ้าของ ให้คิดว่าเจ้าของน่ะต้องพบปะต้องเจอผู้คนที่ดีกว่านี้อีกเยอะ บ่แม่นสิคิดวนๆซ้ำๆว่าชีวิตนี้มีแต่ผู้ชายผู้นี้ผู้เดียว ปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตเส้นเลือดใหญ่คือผู้ชายผู้นี้ผู้เดียว โอ้ย ฉันบอกเลยเธออ่อนแอมากเลย เชื่อโค้ชนี่ เก็บมดลูกของเฮาไว้ให้ผู้ชายที่เขาเห็นค่าเฮาดีกว่า <laughs> ฉันบอกเลย การเลิกกันอกหักมันบ่ตายดอกหญิง ความเจ็บปวดในการอกหักนะ ฉันบอกเลย มันบ่เจ็บส่ำการเป็นโรคร้ายระยะสุดท้ายที่บ่มีทางรักษาหายดอก